ไมล์ 60,000 โลครับ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety GR Sport คันนี้ครับ เข้ามาใหม่ๆนะครับ ไมล์แค่ 60,000 โลเท่านั้นนะครับ ราคาหายไปจากป้ายแดงถึง 400,000 บาทนะครับ คันนี้ฟังก์ชันโคตรเยอะนะครับ พวงมาลัยได้เป็นมัลติฟังก์ชันครับ จอกลางทัชสกรีนรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ มาพร้อมกับกล้อง 360 Air Auto ครับ Dual ด้วยนะครับผมคันนี้ประวัติศูนย์มือเดียวจากป้ายแดงครับ มีกล้องบันทึกภาพด้านหน้าด้านหลังมาให้นะครับ ของเดิมโรงงานโตโยต้าเลยนะครับ หลังคาเป็นซันรูฟครับ คันนี้ฟังก์ชันครบครบไมล์แค่ 60,000 โลเท่านั้นนะครับ ด้านหลังนะครับได้เป็นประตูไฟฟ้าด้วยนะครับ ฟังก์ชันครบครบแบบนี้คุณผู้ชม ราคาเปิดตัวป้ายแดงอยู่ที่ 1,254,000 บาทนะครับ วันนี้ต้ามาขายเพียงแค่ 859,000 บาทเท่านั้น คุณได้ใหม่เหมือนป้ายแดงเลย ราคาหายไป 400,000 เลยนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์เนี่ยคุณผ่อนอยู่ 16,000 บาทนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย สนใจติดต่อต้าเบอร์โทรหน้าโปรไฟล์เลยครับ